สวัสดีครับ แฟนช่อง YouTube โกเทศ ผมโค้ชสนธยา งามแยะมาอัปเดตราคาทองคำประจำวันที่ สิบห้า วันอังคาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่เปิดตลาดมาได้ เป็นวันที่สองนะครับ สถานการณ์ ตลาดค่อนข้างจะเป็นขาลงตั้งแต่ เมื่อวันจันทร์นะครับคุณผู้ชม นะแต่ยังอย่างไรก็ อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะ ไม่ได้พลาด ราคาทองคำอัปเดตกับโค้ชสนธยา งามแยะสำหรับวันนี้ทิศทางของราคาทองคำณตอนนี้สถานการณ์ จะเป็นเช่นไรเวลา สิบสี่นาฬิกาจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมจะเข้าตลาด ช่วงบ่ายๆนะจากก็เหลืออีกไม่กี่เดือนโค้ชสนธยา งามแยะก็จะครบรอบ สอง ปีที่อยู่ในวงการตลาด forex เราเริ่มจากก้าวแรกๆจากจุดเล็กๆจากไม่มีความรู้ ในเรื่องการเทรดตลาด forex จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ทำให้เรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นผมใช้ โบรกเกอร์ประมาณทั้งหมดสามโบรกเกอร์แล้วก็ใช้บัญชีเทรดทั้งหมดสี่บัญชีเทรดโดยจากการเริ่มต้นแค่เพียงเงิน สองร้อยบาทเมื่อ หนึ่งปีที่แล้วณตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะครบรอบสองปี ช่วงแรกๆผมก็ ทำเต็มเวลานะเรียกว่า full time และในตอนนี้เดือนนี้เดือนมิถุนายนผมก็มาเป็นอาจารย์ประจำ อาจารย์แนะแนวประจำมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาวิทยาเขต สุรินทร์และก็ได้ถ่ายทอดวิชา การตลาด บนการการเทรดให้นักศึกษาที่ เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาวิทยาเขตสุรินทร์อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกทางใหม่เป็นแพลตฟอร์ม ที่เสริมรายได้ให้นักศึกษา ในระหว่างการเรียน หลักสูตรวุฒิปริญญาตรีนะครับงั้น ในโลกในโลกยุคปัจจุบันเราควรที่จะมีช่องทางในการหารายได้ หลายๆตะกร้านะครับก็พยายามที่จะใส่ไข่หลายๆฟองบนตะกร้าหลายใบนะครับอาทีนี้มาดูทิศทาง เมื่อวานนะครับราคาเมื่อวาน จากราคา แตะที่สูงสุดประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็ตกมาราคาต่ำสุดเมื่อช่วงประมาณ สองทุ่ม ราคาต่ำสุดนะฮะเมื่อวานนะครับ ก็มาแตะที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ หลังจากนั้น ช่วงกลางคืนก็จะมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ณ ตอนนี้ ตลาด ราคาทองคำมาแตะที่ราคาซื้อ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด งั้นทิศทาง ของ แนวโน้มจากที่ ลงต่ำลงแล้วก็ดีดขึ้น แต่ว่าออกเป็นลักษณะไซด์เวย์นะครับ ออกเป็นลักษณะไซด์เวย์ราคาเปิดตลาดวันนี้ก็ราคาซื้อ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก แล้วก็ย่อลงมาราคาต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบแปด งั้นทิศทางวันนี้ น่าจะอยู่ในกรอบไซด์เวย์กรอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็คือกรอบแนวต้านของ โค้ชสนธยา งามแยะที่จะ ให้นักลงทุนได้เข้าเทรด งั้นจุดเข้าเดอร์ ในราคาที่ย่อมาเราก็เข้าซื้อ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบห้า อันนี้ก็คือแนวรับสำหรับวันนี้ ส่วนแนวต้านวันนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ก็คือกรอบการเดย์เทรด และโค้ชสนธยาก็จะไม่ค่อยเฝ้า ไม่ค่อยเฝ้าจอ ไม่ค่อยเฝ้ากราฟ แต่ว่าเรามีกลยุทธ์มีการวางแผน ในการเข้าเทรด ในการเข้าจุดเข้าซื้อ นะครับ จุดเข้าซื้อแล้วเราก็ปิดกำไร วันต่อวันนะ เพื่อที่จะทำให้เรา อยู่กับตลาดอย่างยั่งยืน โดยที่เราจะ ดูพอร์ตการลงทุนของเราแล้วก็จำนวนหลอตแล้วระดับ margin ของเราให้มันมีความ สมบูรณ์ balance ซึ่งกันและกัน เราจะไม่มีความโลภนะครับ ก็หมายว่าโอเคแนวรับ จุดที่จะเข้าซื้อสำหรับวันนี้ก็ หนึ่งแปดห้าห้า แล้วก็จุด ตัดการขาย เราก็กด sell ที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า ก็คือแนวต้าน อันนี้ก็คือกรอบการลงทุนของโค้ชสนธยางามแยะประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชสนธยาได้อัปเดตราคาทองคำประจำวัน นะสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมนักลงทุนจงโชคดีมีชัยแต่ก็อย่าลืม stop loss stop loss ทุกครั้งของการออเดอร์ออกออเดอร์สำหรับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้